สวัสดีครับ ครูเอกชัยสอนสร้างสื่อนะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีใส่รูปนะครับ ที่ในจดหมายข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ รายงานการก้าวตรวจจากสบคนะครับ เพื่อ รองรับการเปิดเทอมนะครับ แนะนำการ แก้ไขปกแล้วก็การใส่ รูปภาพนะครับ วิธีใส่รูปภาพนะครับ กดเราขยายภาพนะครับ โดยการกด คอนโซลนะครับ แล้วก็ กดคอนโซลค้างไว้แล้วก็ คลิกนะครับ คลิกเมาส์นะครับ คลิกลูกคลิกเมาส์นะครับ ขยายออกครับ โอเคนะครับ นี่คือการขยายภาพย่อภาพนะครับแบบรวดเร็วนะ ครับ หรือว่าจะมากดที่ตรงนี้ก็ได้ครับ แต่ว่ามันจะช้าอยู่ ฉะนั้นใช้คีย์ลัดนะครับ กดคอนโซลแล้วก็เลื่อนเมาส์นะครับ ในส่วนอื่นนะครับ คุณครูก็แก้ไขได้ปกตินะครับ ตรงนี้แก้ไขได้ปกตินะครับ เปลี่ยนได้ปกติ เลื่อนกรอบได้ปกตินะครับ นะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ ผมจะแนะนำนะครับวิธีการนะครับวิธีการใส่ ใส่รูปที่ในกรอบนะครับ อ่าถ้าเราคลิกดูนะครับ มันจะเป็นรวมเลยรวมรวมรวมกลุ่มอยู่ครับถ้าเรามาที่ยัดมาที่จัดกลุ่มนะครับ สามารถยกเลิกได้นะครับ พอยกเลิกแล้วมันก็จะ แยกไฟล์ออกนะครับ แต่อันนี้ผมขออนุญาตนะครับ รวมรวมกลุ่มไว้นะครับ เพื่อง่ายในการ เคลื่อนในการย้ายไปที่อื่นนะครับ มันจะไปตั้งกลุ่มนะครับคลิกขวาแล้วก็ จัดกลุ่มนะครับ ทีนี้นะครับใส่ภาพนะครับ คลิก คลิกแรกนะครับ จะเป็นจัดกลุ่มนะครับ คลิกอีกทีนะครับ จะเป็นกรอบในนะครับ ทีนี้เราจะใส่ภาพในกรอบในนะครับ เลือกภาพที่เราจะเตรียมไว้ครับ ครับ เอาภาพนี้มาใส่ก่อนนะครับ ใส่ความสว่างนิดนึง คลิกขวานะครับตัดเลยครับ แล้วก็มาคลิกกรอบในครับ คลิกกรอบในแล้วก็คลิกขวาครับมาที่จัดรูปแบบรูปร่าง แล้วก็มาที่ถังสีนะครับมันจะขึ้นแบบถังสีมาแล้วก็มาที่เติมรูปภาพ นะครับ จากคลิปบอร์ด นะครับ ทีนี้รูปก็จะมาอยู่ที่ในกรอบในแล้วนะครับเราสามารถตกแต่งกรอบในได้นะครับ กด Ctrl แช่ไว้นะครับแล้วก็เลื่อนเมาส์ออกไปครับมันจะขยายมาชัดๆคลิกกรอบในนะครับคลิกกรอบในนี้นะครับ แล้วก็มาที่รูปแบบรูปภาพนะครับแล้วก็มากรอบตัดนะครับ ทีนี้เราสามารถที่จะแก้ไขได้แล้วนะครับ สามารถที่จะเลื่อนภาพได้ เลื่อนภาพได้ หรือว่าขยายภาพได้นะครับ ขยายภาพไอ้กดชิปกับ Alternate นะครับกดชิปกับ Alternate ค้างไว้ แล้วก็ดึงเลยครับ ดึงที่เป็นขอบดำๆเนี่ยครับ ครับดึงได้เลย โอเคนะครับขอบตัดอีกทีครับเสร็จครับรูปหนึ่ง ต่อไปรูปที่สองครับ คลิกทีแรกอย่าเป็นจัดคลุมนะครับคลิกอีกทีหนึ่งอย่าเป็นกรอบในนะครับ เลือกภาพครับ รูปที่สองนะครับผมจะใช้รูปประชุมนะครับ รูปประชุมมาครับ ย่อภาพนิดก็ได้ครับ ภาพนิดหนึ่ง โอเคนะครับภาพนี้แสงสว่างนะครับ สว่างใช้ได้นะครับ ไม่ต้องปรับแสงต่อไปคลิกขวาครับตัดเลยครับ ทีนี้ไปคลิก กรอบนะครับที่จะใส่รูปคลิกกรอบในครับ คลิกขวาเหมือนเดิมครับ คลิกขวาจัดรูปแบบรูปภาพครับทีนี้นะครับ มาที่ถังสีก็เติมรูปภาพ หรือว่าพื้นผิวนะครับคลิกเลยครับ แล้วก็คลิปบอร์ดครับ ทีนี้รูปก็จะเข้ามาในกรอบนี้แล้วนะครับ มาที่รูปแบบรูปภาพ มาที่กรอบตัดครับสามารถที่จะ เลื่อน ไปไหนก็ได้แล้วครับ อยู่มันจะอยู่ที่ในกรอบนี้นะครับเราก็เลื่อนได้ หรือว่า ปรับรูปขยายเข้าขยายออกได้ครับ มาที่กรอบสีดำตรงนี้ครับแล้วก็กดชิปกับอัลเทอร์เนตค้างไว้นะครับแล้วก็เมาส์มานะครับ กดซ้ายแล้วก็ดึงเข้าดึงออกได้ครับ นี่นะครับ เสร็จรูปที่สองครับ ต่อไปรูปที่สามนะครับรูปที่สาม รูปที่สามครับ รูปที่สามนะครับ นะครับ ย่อภาพนิดนึงนะครับ ปรับความสว่างนิดนึงนะครับ คลิกขวาตัดเลยครับแล้วก็มาคลิกที่รูปครับคลิกทีแรกจะเป็นรูปรวมกลุ่มคลิกอีกทีนะครับเป็นกรอบในนะครับแล้วก็มาที่ถังสีเลยครับถังสีแล้วก็มาที่เติมรูปภาพครับ แล้วมาที่คลิปบอร์ดครับ ครับทีนี้มาตกแต่งกรอบข้างในนะครับ มาที่รูปแบบรูปภาพ กรอบตัดครับสามารถที่จะขยับได้ก็เลยขยับได้แล้ว ย่อนิดหนึ่งนะครับย่อเพื่อให้เห็นทุกคนนะครับ แล้วก็ขยับ กรอบตัดอีกทีนึงครับเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปอีกรูปนะครับ อีกรูปหนึ่ง รูป รูป รูปนี้นะครับ ย่อภาพนิดนึงนะครับกด Ctrl ย่อภาพนิดนึงกดกด Ctrl กับ Alternate ค้างไว้ครับ ครับเพิ่มรูปเพิ่มแสงสว่างนิดนึงนะครับมืดมืดอยู่ อ่า นิดนึงครับ ตัดนะครับคลิกขวาตัดเลยครับแล้วก็มาคลิกที่ กรอบรูปนะครับ คลิกกรอบในครับ แล้วก็มาที่ถังสีครับเติมสีครับ คลิปบอร์ดครับ ครับทีนี้ ภาพก็จะมาอยู่ที่ในกรอบแล้วนะครับ ถ้าจะขยายภาพตกแต่งภาพนะครับมาที่รูปภาพรูปแบบรูปภาพ กรอบตัดนะ แล้วก็ ดึงเข้าดึงออกได้ครับดึงเข้าดึงออกที่เป็นของสีดำนะครับ โอ เคนะครับกรอบตัดอีกทีครับเสร็จแล้วครับ นี้นะครับเราก็ใส่ภาพที่เหลือนะครับทำเหมือนกันเลยนะครับ ทำเหมือนกับ อันแรกเลยนะครับ โอเคนะครับ เอาคลิปนี้นะครับรวมคลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ